สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัช วันนี้เราจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 เรามาถึงชาวราศีสิงห์แล้วค่ะ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาถึง 16 กันยามาดูนะคะว่า ชีวิตโดยรวมของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาบอกชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะทำงานเยี่ยงผู้ชาย หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาก็บอกว่ากล้าได้กล้าเสียนะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าใจนักเลงยอมทุ่มทุนทำนู่นทำนี่อย่างที่เรียกว่ากล้าได้กล้าเสียกับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ เพราะฉะนั้นเขาเตือนว่าทำอะไรอย่าหักโหมมากเกินไปจะทำให้ทำร้ายสุขภาพคุณเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์เองถ้าใครที่เป็นผู้หญิงก็จะทำงานอย่างผู้ชายนะคะ มีนิสัยคล้ายพ่อนะคะ คล้ายคุณพ่อของคุณ หรือว่าทำอะไรหวังผลที่จะ เขาเรียกว่าความเก่งความกล้าของคุณที่ทำเนี่ยทำเพื่อครอบครัวนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์ต้องเหนื่อยกับคนในครอบครัว ดังนั้นรายได้ที่จะได้จะเป็นอย่างไร เขาบอกว่ารายได้ที่จะได้มาเนี่ยถือว่า รายได้ดีอยู่นะ เพียงแต่ว่าในที่นี้เขาเตือนชาวราศีสิงห์ไว้ว่า ชาวราศีสิงห์เองถ้ามีรายได้ที่ดีเข้ามา หรือมีรายรับเข้ามาแล้วให้คุณรู้จักวางแผนในการที่จะต้องใช้เงิน ถ้าคุณใช้เหลือแล้วค่อยเก็บเนี่ยคุณจะไม่เหลือเลยนะ คุณจะต้องรู้จักเก็บจากซ่อนบ้างนะคะ อะไรที่เก็บแบบลืมไปเลยเนี่ยมันถึงจะเก็บอยู่ ถ้าคุณเขาเรียกว่า หรือชาวราศีสิงห์เองถ้ามีรายได้เข้ามา ก็ไม่ควรที่จะบอกคู่ครองทั้งหมดนะคะ ควรที่จะต้อง ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้บ้างนะคะ บอกแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นถึงจะโอเค ถ้าบอกหมดมันเหมือนเป็นช่วงของการขัดลาภกันนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยอาจที่จะต้องมีเรื่องสูญเสียเงินเกิดขึ้น แต่ถ้าเรา ปิดบังไว้บ้าง บอกแค่เพียงบางส่วน ส่วนที่คุณปิดบังไว้คุณถึงจะเก็บอยู่นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ ทีนี้เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์ถ้าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์เขาบอกว่า ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเนี่ยมันจะซื้อขายยากหน่อยนะ ซื้อขายลำบากหน่อยเพราะว่าที่ดินที่คุณกำลังทำเนี่ยไปเจอเอาที่ที่เจ้าที่แรงนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะเป็นที่ที่อยู่ใกล้วัดนะคะ หรือว่าเป็นที่ที่บรรพบุรุษเก่าๆเขาหวงแหน ดังนั้นถ้าใครทำธุรกิจเป็นนายหน้าค้าที่ดิน หรือกำลังอยากจะขายที่ดินของตัวเองแล้วนานแล้วขายไม่ได้สักที ต้องไปทำพิธีนะคะทำพิธีขอนะคะ บวงสรวงขอเจ้าที่เจ้าทาง ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเก่าๆที่บางทีเนี่ยเขาหวงเขาจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน มันก็เลยทำให้เราขายยากนะคะ มาดูถึงเรื่อง ความรักกันบ้างนะคะ ความรักสำหรับชาวราศีสิงห์สำหรับคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์นะ มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าจะได้มีคนเข้ามานะคะ คนที่เข้ามาอาจจะรู้จักกันในสายงานหรือทำงานร่วมกันนะคะ มีผลประโยชน์ร่วมกัน หรืออาจจะเป็นที่เรียกว่า ซื้อขายร่วมกันอยู่ พบปะเจอหน้าตากันบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้ปิ๊งปังกันเกิดขึ้นได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ของการที่จะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน มาดูสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ในช่วงนี้เขาบอกว่า เป็นช่วงของการที่ ปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองหรือในที่นี้เขาบอกให้ระมัดระวังคู่ครองของชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วย เจ็บป่วยในที่นี้สำหรับใครที่ ราศีสิงห์ใครที่อายุมากแล้ว อย่างเช่น 50 อัพไปแล้วเนี่ย คู่ครองคุณอาจที่จะ ระวังการเป็น เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็จะมีอาการของการโรคต่างๆที่กำลังแอบแฝงอยู่ในร่างกายนะ ทีนี้มาดูถึงว่า โชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภของชาวราศีสิงห์มีไหม เขาบอกว่าโชคลาภมีนะ แต่ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นอย่าไปทุ่มเทในการเล่น ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ของการเรื่องงานมากกว่า เขาบอกว่าดวงในที่นี้ต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินนะ ชาวราศีสิงห์จะไปหวังลาภลอยไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ตัวของชาวราศีสิงห์เองทำเพื่อครอบครัว ครอบครัวของตัวเองนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทำเพื่อครอบครัวของตัวเองในที่นี้จึงต้องเหนื่อยมากกว่านะคะ คุณอาจที่จะต้องเป็นคนออกหน้า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ทำงานเหมือนผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ เขาเรียกว่าอะไรอะกล้าได้กล้าเสียกับสิ่งที่คุณจะทำ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ใจนักเลงด้วยกันทั้งคู่นะคะ มาดูถึงเรื่องศัตรู ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ของการมีศัตรูไหม เขาบอกว่าศัตรูมีอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าเราดีก็จะมีศัตรู แต่เมื่อไหร่ที่เรา drop ลงไป เรายังไม่ดีขึ้นมาศัตรูก็ยังไม่แสดงก็ยังเป็นมิตรกับเราอยู่นะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีอะไรดีๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีศัตรูขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นยังไม่จะเป็นศัตรูแบบ เขาเรียกว่าไม่ใช่ศัตรูถาวรนะคะ เป็นการที่เรียกว่าเธอดีเกินหน้าฉันเมื่อไหร่ หรือเธอได้ดีเมื่อไหร่ฉันไม่ชอบเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ว่าเรามาดูว่าเคล็ดลับในการเสริมดวงของชาวราศีสิงห์ว่าเราควรที่จะทำอะไรเพื่อเสริมดวงให้มีรายได้หรือมีโชคลาภเข้ามาหรือถ้าจะมีคู่ครองหรือมีความรักก็ขอให้เจอคนดีๆ มาดามจะให้ไป2เคล็ดลับนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ว่าควรจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ โอ้ให้ทำในวันอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์ให้ซื้อแอปเปิลแดงแจกเด็กนะคะ แอปเปิลแดงแจกเด็กในที่นี้มันอาจที่จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ เราให้ทำวันอาทิตย์ให้ซื้อแอปเปิลแดงแจกเด็ก อาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยกำลัง6ดังนั้นคุณควรซื้อ6ลูกนะคะ แจกเด็กแจกแฟนก็ได้ แต่ในที่นี้มาดามมองว่าน่าจะไปแจกเด็กดีกว่านะคะ หรือว่าถ้าแอปเปิลแดงเนี่ยสื่อถึงหัวใจแสดงถึงความรัก เราอาจจะซื้อแอปเปิลแดงไปให้แฟนเราก็ได้ แล้วตอนที่เราซื้อเราก็อธิษฐานขอให้ความรักเนี่ยของเราราบรื่น หรือว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังที่จะมีความรักใหม่ๆเริ่มต้น เราก็ขอให้ความรักเนี้ยอยู่กันไปแบบยั่งยืน คบกันไปยาวนานแล้วได้มีโอกาสได้ลงเอยกันนะคะ ส่วน ให้ทำเนี่ยเขาบอกให้ทำในวันอาทิตย์เวลา 5 โมง 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 22 นาทีเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ส่วนอีก อย่างหนึ่งก็คือซื้อเสื้อสีเหลือง2ตัวนะคะ เสื้อสีเหลือง2ตัวในที่นี้จะใส่เอง หรือจะเอาไปบริจาคก็ได้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 22 นาทีให้ซื้อเสื้อสีเหลือง2ตัวนะคะคุณอาจจะเอาไปบริจาคก็ได้สำหรับใครที่เขากำลังที่ ดูว่าเขาจนไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่ มันก็จะได้ระหว่างที่เรา ให้เขาเราก็อุทิศนะคะ อธิษฐานไม่ใช่อุทิศขออภัยค่ะอธิษฐานนะคะขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเสื้อผ้าให้ความอบอุ่น เป็น แล้วก็บางคนเนี่ยเขาอาจที่จะหนาวอาจจะไม่มีเสื้อผ้าใส่เราไปให้เขาเพิ่มความอบอุ่นชีวิตเราก็จะได้รับการช่วยเหลือดูแลนะคะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูดังนั้นน่ะ ทำสองสิ่งนี้ในวันอาทิตย์เสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะซื้อ 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 22 นาทีส่วน Apple เนี่ย 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 22 นาทีเพื่อเป็นการแก้เคล็ดของชาวราศีสิงห์นะคะจบคำพยากรณ์แล้วค่ะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝาก กดติดตามกดหัวใจขออภัยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ